สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้นที
โดนโกงทุกที แอดมินต้นที
พีเจ็ดเพจรับซื้อขายรหัสเกม
พีเจ็ด
ROV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
ห้าสิบบาทเป็นต้นไป
ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้นลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ ผมวันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่านาครอสกันอีกแล้ว แต่ในวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเซตไอเทมเหมือนนักแข่งนั่นเองนะก็คือเซตไอเทมของเนลนั่นเองนะก็คือขวานลอคินูดูดเลือดใหญ่คิโอมิอาร์มแล้วก็ ขารองเท้าแล้วก็ออกก่อเกิดนะฮะส่วน rune นะครับผมจะเอาเป็นคีสิบหกนั่นเองนะครับผมอ่าคีสิบหกสปิริตนั่นเองนะครับเป็น rune carry เออไม่มีดูดเลือดนะเออเพราะว่าเราจะออกดูดเลือดใหญ่นั่นเองนะฮะ อ่าประมาณนั้นเรามาลองดูกันว่ามันจะโหดหรือไม่โหด โอเคเรามาเล่นเหมือนเซตแข่งนะเซตแข่ง เฮ้ยเฮ้ยเดินตัดอย่างนี้เหรอ โอ้โหเสียเวลาฟาร์ม rune คีเราไม่คีเลยเนี่ย rune คีนั่นเองนะฮะอัตราคีสิบหกนะฮะ อ่าประมาณนั้น ก็โอเคค่อยๆฟาร์มไปแล้วก็แล้วกันนะฮะ rune คลีสิบหกของเรานั่นเองนะอุ้ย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 เหมือนจะโดนเหมือนจะโดนเหมือนจะโดน เหมือนจะเอ้ย เหมือนจะโดน เออตาย งัด ตี งัดสอง ปาดไปแล้ว อีกสอง stack งัด เรียบร้อยตายโอ้โหไปกรด เกือบแห้ง ไอ้อีกลี่อีกลี่อีกลี่ โอเคเราได้ขวานฟาร์มมาแล้วฮะต่อไปเราจะออกรองเท้า นะครับผม เฮ้ยเอาว่ะ solo queue solo queue ไอลีว่ะท่านผู้ชม แต่ผมไม่รู้ว่านักแข่งเขาใช้ rune อะไรกันนะผมว่าน่าจะมีห้อยดูดเลือดแหละแต่ว่าผมไม่มี rune ไง ผมผมลืมเรียง rune มาไงก็เลยอ๋อเป็น rune คีสิบหกก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าเราจะเล่นเป็นสายคีนั่นเองนะฮะ โอเค ulti เราก็จะเบาๆหน่อยนะ เราจะเน้นแบบเชิงนิดนึงอ่าประมาณนั้น ปับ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  โอเคครับขอเคลียร์ creep ได้ไหมเนี่ยรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนรอเพื่อน เฮ้ยโอ้ flicker flicker ว่ะท่านผู้ชม ไปแล้วครับไปแล้วครับ เบลบูก่อน เฮ้ยข้างบนโอ้โหยกไปแล้วยกไม่โดนนะยกไม่โดนนะจังหวะนี้ ฝั่งนู้นอะไรฟาร์มฟินิกเหรอ ฟินิกแมนนั่นมันวันพันแมน เดี๋ยวเราเคลียร์กลางให้เพื่อน โอเค เราจะออกเป็นขวานเล็กก่อนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราค่อยออกขวานใหญ่นั่นเองนะฮะ ถ้าเราแบบเจอ damage หนักๆแล้วเราค่อยออกขวานใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะ ว่าตอนนี้สายขวานเริ่มมาแรงอุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิแท็กแท็กแท็ก อืมนี่ เฮ้ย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 อะไรอะไร แต่ว่าเพื่อนเราตายหมดแล้ว ฮึบเฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ่าจะฆ่าจะฆ่า จะฆ่า ไม่ได้หรอกไม่ให้ไม่ให้ฆ่าล่ะอุ้ยแต่ว่าบนแตกอะดิ ไม่แตกว่ะเพื่อนเราตายหมดก่อนอ่ะท่านผู้ชมอืมตายอีกแล้ว อุ้ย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 ได้น่ะ โหบ๊อบบูบ๊อบบูค่อยจะเกิดแล้วเนี่ย เฮ้ยคิกซี่โอ้โหสวยแล้วสวยอีก บ๊อบบูเกิดพอดีเลยเออ ไปแล้ว แต่ว่าบูมาแล้วฮะ เฮ้ยลีอะไรเนี่ย งัดเอา โอ้ยคิกซี่ลอยไม่โดนนะเมื่อกี้ เหมือนเราจะต้องเอาบูบ้านเราก่อนนะ ต่อไปเราเอาดูดเล็กมาก่อนดีกว่าดูดเล็กดูดเล็กดูดเล็กออกของไม่เต็มต้องคิดอ่ะตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยยกสวย เหมือนว่าขาดจะได้ด้วย ยังไงครับอุ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ ฟินิกแมน <laughs> ฟินิกแมน นี่ไอริไม่ตายด้วย ไอริไม่ตายด้วยอย่างนั้นเหรอ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยเหมือนเขาเห็นเรานะ เฮ้ยปั๊บอันแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายน่ะ เราหาจังหวะเข้าดีๆนะเข้าดีๆเขาน่าจะอันติ เฮ้ยเอ้ยอันติแล้ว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  อันติแล้วอันติแล้วเอ้ยสาดหยอก แหมจริงเลยเชียว เคลียร์กลางก่อนเราเล่นลอกินุสก่อนบอกเลยว่าสบายใจ นี่ปาดคลิปวะเนี่ย <laughs> ปาดคลิปเสย เฮ้ยข้างบนเล่นหนักจังมา โอ้โหเล่นหนัก หาจังหวะเข้าไม่ได้เราไม่ใช่แท้งแท้งธรรมชาติเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วว่าขาดเอาแล้ว เอาดิเพื่อน เอาดิเพื่อน เฮ้ยไม่นึกว่าเป็นอิกกี้ในนั้นไม่งั้นอันติไปแล้วน่ะ ปั๊บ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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ เฮ้ยเท่ทำอะไรเนี่ย เออ ก็เข้าออกออกหยอกหยอกนิดหน่อย เฮ้ย <laughs> ตายพอดี <laughs> ตายพอดีคิกซี่ได้พอดีเลย ตัดคลิปก่อนดีกว่าฮะ เฮ้ยได้หมดเลยเนี่ย เฮ้ยทำไปเล่นไป tower จัดไปครับ แตกแล้วฮะเลือกแค่นั้นเอาเลสก่อนเอาเลสต่อเอาเลสต่อ เออสวยสวยหรู เฮ้ยสายนี้นี่มันเอาดีจริงๆเก่งที่คนหรือมันเก่งที่สายนี่อวยไปอีกนะฮะ สี่พันกว่า เราจะพยายามไม่ตายนะแต่เราจะตายให้น้อยที่สุด ว่าเดี๋ยวนี้สายขวานมาแรงแล้วก็มีอีกสายหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะสายมุรามาสะนะ ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นป่าแท้งใช่ไหมออกมุราเนี่ยคุ้มมากนะฮะแล้วก็เล่นเป็นสายขวานนะขวานออกมุราเดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเล่นสายนี้ก่อนสายนักแข่งสายนักแข่งอุ้ยอยู่ข้างล่าง โอ้โหข้างล่าง เอาเยอะจัดจัด เฮ้ยโอ้แต่ว่าเพื่อนเพื่อนได้ว่ะสวยแล้วสวยอีก ฮึบ ฮึบเอ้ยอันติผิดทางไอ้บ้าเอ้ย อาจารย์ติอีกทางหนึ่งไอ้บ้าอันติผิดทางตีบ้านลัน ไปแล้ว <laughs> ว่าจะอันติไปทางนู้นเลยแต่ทำไมมันอีกทางหนึ่งวะ <laughs> งงมากเลย ตัวเธอ เฮ้ยดูใหญ่มา ดูใหญ่มาแล้วฮะ เลือดไหลเป็นน้ำเลือดไหลเป็นน้ำ อย่างนี้แบบพวกตัวเด้งเลือดมันเยอะนะฮะก็คือไอเขาออกตัดเลือดกันเยอะนั่นเองนะฮะ <laughs> ออกตัดเลือดกันเยอะมากแต่เราก็จะออกดูเลือดใหญ่มาเลยตัดเลือดก็ตัดไปดิแล้วดูสู้ <laughs> นะแต่จริงๆใช้ใช้รูนดูดเลือดผมว่าน่าจะโหด ปรับ อุ้ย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 โอ้ย โอ้ย อะไรครับเนี่ย damage ไม่พอเหรอเนี่ยถ้าเป็นสาย damage นี่ตายไปแล้วนะถ้าเป็นสายเก่า <laughs> ในบิดเสย เพื่อนทำอะไรเนี่ย มันหน้าบ้านเขาไปเล่นกับ carry ไม่ได้ ยังไม่จบอีก โอ้โหยังไม่จบอีกนะ อืมไม่ได้เข้าไม่ถึง เฮ้ยเพื่อนจะบวกอีกแล้วเหรอเห็นเลือดน้อยจะเอาอย่างเดียวนะเฮ้ย <laughs> เพื่อนฝูงโอ้ได้ไง หิว หิวนะครับวันนี้ อืมได้ดับคีแล้วต่อไปต้องโอมิอาร์มแล้ว เฮ้ยเหมือนมีคนมาดัก สายนี้ไม่ค่อยแรงนะครับท่านผู้ชม ulti มันไม่ค่อยแรงอ่ะ ulti แบบเบาเบาเบาแบบเบามากๆ
Yellow C A R D 이 선 넘으면 침범이야.
เออแต่ก็ตายดีเอ้ย โดนแล้วเนี่ย โอ้ยเกือบ <laughs> เฮ้ยได้ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ อืมเราสู้ฟินิกไม่ได้เฉย อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ยเละเทะเลยเพื่อนเรา เราสู้ฟินิกไม่ได้เฉยเลยนะ อืม ulti เราเบาไงเราฆ่ามันไม่ได้ไง ต้องเล่นเชิงต่อต่อเล็กต่อน้อยแล้วเอ้ยตายปะเนี่ย โดนดักปิดตายห่า เฮ้ย ตีไม่ถึงอะตีไม่ถึงดันบนก่อนดีกว่าครับได้โอมิอาร์มเมื่อไหร่แล้วออกขวานเต็มขวานเต็มแล้วออกก่อเกิด เฮ้ย ไอริอยู่อีกเนี่ย อ้าวตายตายกันยับยับ ฮายาเตะนี่ตายเจ็ดแล้วนะ <laughs> อะไรครับเนี่ย สายนี้ไม่ค่อย work นะครับถ้าเล่นเป็นทีมผมว่า work อยู่ แต่ถ้าเล่นแบบแบกอ่ะมันไม่ค่อยไหวนะ damage มันแบบ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ เออต่อไปออกขวานเต็มแล้วเนาะ โอเคครับค่อยๆฟาร์มก่อนนะฮะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวได้ได้เรื่องเดี๋ยวได้เรื่อง เราไว้กับฟินิกซ์แล้วเราสู้ไม่ได้ ถ้าเป็นสาย damage ด้วยเราสู้ได้เราเอ้ยโอ้โหแม่งเห็นก่อนอีก ขวานได้ละขวานมาแล้วขวานฟาร์ม ปับปับปับ เออเรียบร้อย ก็เกิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดีมาดีมาดีฟินิกซ์ออกมาดี ลากมาลากมันมาลากมันมานี่ลากมันมานี่ฟินิกซ์อะ สไลด์สไลด์ยัง สไลด์ยังเอาสไลด์แล้วด้วย แต่มันไกลจังวะ ไกลเกิน ผมอุตส่าห์ดักทางนี้เอ้ย เอออะไรครับเนี่ย ก็แรงอยู่นะ ทำไปเล่นไป ผมจะเป็นโจ๊กเกอร์เบิร์ดไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกดกดที่สองแล้วเอ้ย ปับ ตีไม่ถึงเลย เออปาถึงแล้ว ตีไม่ถึงเฉยเลย อะไรครับ ได้แล้ว เออ จริงๆเราน่าจะได้ของเนี่ยแต่เพื่อนไม่มารวมฝั่งเราอะ เราจะเปิดคนเดียวก็เสี่ยงๆอยู่นะ ขายรองเท้าได้เนี่ย เฮ้ยมันเปิดเหรอเนี่ย เฮ้ยสไลด์แล้วเอ้ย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 เอาดิเอาดิเอาดิสไลด์แล้วเออนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะไฟ เฮ้ย เออจบเลยอย่างนี้ จบเลยอย่างนี้ ไม่จบว่ะไม่จบว่ะ แต่ผมว่าได้ไกลได้เยอะอยู่ได้ได้เยอะอยู่ เอาคองก่อนแล้วกัน อ่าคองก่อนแล้วกันเฮ้ยสายนี้ late game มันเก่งนี่หว่าผมว่าสายนี้ late game เก่งมาก ตีแรงมากนะฮะ ตีธรรมดานี่แรงแรงนะ ปล่อยล่างนะจริงๆ ต้องปล่อยล่าง ปล่อยไกลๆหน่อยปล่อยในบ้านแม่งเลยปล่อยตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปเราจะไปเอามังกรไง ไปครับ ยิงเราเซตของไว้ก็ได้นะเฮ้ยกดไม่โดนตลอด เราเซตของแบบ เอาแช่แข็งเอาเคียวมาไว้อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้เลือกซื้อของได้ว่าเราจะซื้อแข็งกับเคียว อะไรยังไงนะฮะตามสูตรนะฮะ โอเคโอ้โหแย่งกันอีก <laughs> สองคนนี้ ให้คิกซี่ไป โอเคครับ เฮ้ยมันไปเคลียร์มันไปเคลียร์อะไรนะ เอออะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยไรอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไถไถสวยแล้วยังไง ปาดไป ดีนะผมปล่อยล่างให้เขาไปเคลียร์มังกรไงแล้วเขาก็เสีย เสียคนมาไฟไง <laughs> เพราะว่าฟินิกซ์ไปเคลียร์มังกร เฮ้ยไถสวย ไม่ตายว่ะ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรเอ้ยเอ้ยตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียว กดอันติสวนไปเลย โอ้โหสายแท้งของเรา ยังโหดนะฮะ <laughs> จบนะฮะจังหวะนี้ ไงเฮ้ยสายนี้ก็เฟี้ยวอยู่นะ อ่า เออเฮ้ยเอาเรื่องนะจริงๆโหดอยู่โหดอยู่เฮ้ยเป็นไงล่ะ <laughs> ในระดับหนึ่งด้วยล่ะคันนั้นๆ ดู damage ละสิ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมว่าสายเดิมแรงกว่าแต่ว่ามันบางไปแล้วก็ลองเอาไปลองดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะนี่ก็จะเป็นลอกินูสดูดเลือดใหญ่ดาบคีแล้วก็โอมิอาร์มแล้วก็ขวานก็เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye